And I did it? I did a movie overnight.
สวัสดีครับ
Richard, I think
มื้อนี้
four pages.
Esan Madame Tik พามาชม ต้นเฮเซลนัทนะครับ ต้นเฮเซลนัท เป็นไม้บอนไซในธรรมชาตินะครับ สายพันธุ์นี้ครับ
You got
ต้นเฮเซลนัท
Are you
นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ
how was breakfast at tables?
ต้นเฮเซลนัท เป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางอาหารสูงนะครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาชมต้นเฮเซลนัทที่มี กิ่งก้าน งอสวยงามนะครับ เป็นบอนไซในธรรมชาตินะครับ สายพันธุ์นี้ครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ลักษณะกิ่งต้นของเขานะครับ จะบิดงอตามธรรมชาตินะครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ ดูความบิดงอของเขานะครับ บิดงอตามธรรมชาตินะครับ ต้นเฮเซลนัทหรือว่า เกาลัดฝรั่งนะครับ หรือว่าต้นมะกอในภาษาอีสานนะครับ เขามีหลากหลายสายพันธุ์มากครับ แต่สายพันธุ์นี้มีต้น
I tell you what,
บิดงอเป็นบอนไซในธรรมชาตินะครับ
There was a Wellington bomber.
สายพันธุ์นี้นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ ความบิดงอของเขาครับ สวยงามครับ
American.
Yeah, it was. Got sold.
บางครั้งจะเห็นใน
And flew really low.
กระถางนะครับ หรือว่าแจกันครับ นิยมใส่เสียบแจกันนะครับ เพราะเขามีความ สวยงามในศิลปะนะครับ ความบิดงอของเขาครับ กิ่งเล็กๆกับบิดงอเลยนะครับ
You never go.
สวยงามครับ ความ
He's never
เป็นศิลปะของเขาครับ
Sorry?
ต้นเฮเซลนัท
From very nice
อันนี้คือดอกของเขานะครับ
And he said,
เขาออกผลแล้วนะครับต้นเล็กๆนะครับ
"Well, I've got a photo
แต่
where it's been delivered to."
บ่ทันกระลอกครับกระลอกกินเบิดนะครับ ผลของเขาครับ
And I didn't recognise the gate or anything. What that one turned up. And then Anya's mum now on the lawn.
ต้นเฮเซลนัท ครับ
That was his Father's Day present.
สาย พันธุ์บิดงอที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับไม้บอนไซนะครับ
Where's your son then? Is he couldn't see you?
เขามี สารอาหารสูงนะครับ เฮเซลนัทหรือว่าหมากก่อฝรั่งนะครับ หรือว่า เกาลัดฝรั่งครับ ผลของเขาครับ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง สรรพคุณ ผลของเมล็ดของเขานะครับ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรคหัวใจ ช่วยต้านโรคมะเร็ง ช่วยลดการอักเสบของร่างกายนะครับ เฮเซลนัทหรือว่าหมากก่อฝรั่งนะครับ หรือว่าเกาลัดฝรั่งครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ลักษณะใบของเขาครับ
Very quiet in town yesterday.
กูดงอเหมือนกันกับลำต้นเลยนะครับ เมล็ดของเขาเป็นผลไม้ที่มีสารอาหารสูงอุดมไปด้วยโปรตีน ไขมันอิ่มตัวนะครับ และฟอเลตสูง วิตามินอี แมงกานีส เป็นเกาลัดฝรั่งนะครับ
So
A bit like those ones that you have.
bird. Spent 3 years underwater.
ความบิดงอตามธรรมชาติของเขาครับ
I saw it hatch, and then it got to its wings for about half an hour, and then it flew off.
นิยมปลูกเป็นไม้ประดับและก็ไม้เสียบแจกันนะครับ เพราะความเป็นศิลปะของลำต้นของเขา ครับ
And then I gave up in the end. And then it flew away.
Yeah. That's what they do.
กิ่งเล็กๆกับบิดงอนะครับ
What?
<laughs>
Oh, stop it, that's disgusting.
No, it's not. Shut up.
Oh, do it.
Take your shoes off, put them
No, don't do that.
No.
God's sake.
Print them out, couldn't I? Tony went,
ครับมื้อนี้ Esan Madame Tik กับพามาชมต้นเฮเซลนัท
it's burnet moth butterfly.
เป็นผลไม้ที่มีสรรพคุณทางอาหารสูงนะครับ
I finished it.
Everything.
We've got,
เป็นสายพันธุ์นิยมปลูกเป็นไม้ประดับครับ
right.
Burnet moth butterfly.
Yeah.
Not very effective. What are they looking for? Burnet moth butterfly.
คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ
What's that? Pardon?
He does know it.
Isn't we call a burnet moth butterfly? Well, because
What's the difference between a moth and a butterfly?
Moths come out at night.
yes, it's a different structure. With wings, whereas moths have several that come out at night. Different. The thing. So you've got light and red.
It's got cobweb in it. I think it's...
Yeah. What with? Insecticide.
Yeah. I didn't mean. Are they?
Not if it ends up.
Cross hedge moth.